ผมเชื่อเรื่องกรรมมาตลอดชีวิต เชื่อว่าใครทำสิ่งใดไว้ ผลของกรรมนั้นย่อมย้อนคืนมา ไม่เร็วก็ช้า เรื่องที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องของเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อว่าแววนภา เรื่องราวของเธอทำให้ผมเข้าใจชัดว่าไม่มีใครหนีพ้นผลของการกระทำของตนเองได้เลย แววนภาเป็นหญิงสาววัย 20 ต้นๆ หน้าตาสะสวย มีอัธยาศัยอ่อนโยนและจริงใจ เธอเข้ากับคนง่าย เป็นที่รักของทุกคน จึงไม่แปลกที่ชายหนุ่มหลายคนจะหลงใหลในตัวเธอ ในบรรดาผู้ชายเหล่านั้น มีเพียงคนเดียวที่แววยอมเปิดใจให้ ชายหนุ่มที่ชื่อว่าเดช ทั้งสองตั้งใจจะแต่งงานกันในปลายปี โดยมีผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายให้การสนับสนุน เดชคือผู้ชายที่แววรักหมดหัวใจ เขาเป็นคนดีในสายตาของเพื่อนทุกคน และยังมีหน้าที่การงานที่มั่นคง หากได้แต่งงานกัน แววคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไปตลอดชีวิต ทุกอย่างกำลังดำเนินไปอย่างงดงามราวกับฝัน แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ก่อนวันแต่งงานเพียง 2 เดือน คืนหนึ่ง เป็นงานเลี้ยงภายในสำนักงาน เดชไม่ได้มาร่วมงาน พี่เอก
หัวหน้าหน่วยงาน
ผู้ซึ่งแอบรักแววอย่างเงียบๆ ไม่เคยมีใครล่วงรู้ เพราะเขาไม่เคยแสดงออก อาจเพราะกลัวว่าจะกลายเป็นเรื่องให้คนเอาไปพูดต่อกันอย่างสนุกปาก พี่เอกเป็นผู้ชายหน้าตาธรรมดา ออกจะขี้เหร่ด้วยซ้ำ เมื่อเทียบกับความสวยของแววแล้ว ต่างกันราวฟ้ากับดิน แววเองก็สนิทกับเขาเหมือนเพื่อนร่วมงานทั่วไป ไม่เคยระวังตัว เพราะไม่รู้เลยว่าเขามีใจให้ หลังงานเลี้ยงเลิก พี่เอกอาสาไปส่งแววที่บ้าน ซึ่งแววก็ไม่ได้ปฏิเสธ เพราะเชื่อใจว่าเขาเป็นเหมือนพี่ชายคนหนึ่ง แต่แทนที่จะพาไปส่งบ้านตามที่พูดไว้ เขากลับพาเธอไปยังบ้านหลังหนึ่งที่เตรียมการไว้ล่วงหน้า ด้วยความเมาและความรักที่อัดอั้นมานาน เขาใช้กำลังปลุกปล้ำเธอ และคืนนั้นกลายเป็นบาดแผลใหญ่ในชีวิตของแวว เดือนต่อมา แววรู้ว่าเธอกำลังตั้งครรภ์กับพี่เอก ผู้ชายที่เธอมีให้เพียงความเป็นเพื่อน งานแต่งงานกับเดชที่ใกล้เข้ามา กลายเป็นเรื่องที่ยากเกินรับมือ เธอไม่รู้เลยว่าจะหาทางออกอย่างไรดี ผมเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวที่เธอกล้าเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เธอทั้งร้องไห้ ทั้งขอคำปรึกษา ในที่สุดเราก็ตัดสินใจว่าเธอควรบอกความจริงกับเดชและยกเลิกการแต่งงาน เพราะมันไม่ยุติธรรมที่เดชจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาไม่ได้ก่อ ส่วนพี่เอกก็ยินดีจะรับผิดชอบทุกอย่างและแต่งงานกับเธอ เดชเสียใจจนแทบคลั่ง แต่ก็ไม่คิดอาฆาต เขาเลือกเดินจากไปโดยการย้ายไปอยู่ที่อื่น และไม่มีใครได้พบเขาอีกเลย แววจึงต้องมาใช้ชีวิตกับพี่เอกในฐานะภรรยา ทั้งที่หัวใจไม่เคยมีความรักให้เขา ถึงพี่เอกจะรักและดูแลเธออย่างดีเพียงใด ก็ไม่อาจเปลี่ยนความรู้สึกของเธอได้ เพราะในใจของแววยังคงมีเดชอยู่เสมอ เธออดทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพื่อลูกชายคนเดียว ลูกที่ต้องการทั้งพ่อและแม่ หลายปีผ่านไป มีชายหนุ่มชื่อมานพอายุ 25 ปี ย้ายเข้ามาทำงานในหน่วยเดียวกัน มานพมีรูปร่าง หน้าตา และบุคลิกคล้ายเดชราวกับถอดแบบกันมาอย่างน่าประหลาดใจ ตั้งแต่แรกเห็นทำให้พี่เอกรู้สึกไม่สบายใจอย่างเห็นได้ชัด ในปีเดียวกันนั้น พี่เอกได้รับคำสั่งย้ายไปประจำจังหวัดอื่น ความสนิทสนมระหว่างแววกับมานพก็ยิ่งใกล้ชิดกันมากขึ้น วัย 32 ของแววยังคงเปล่งประกายความสวย เธอเปิดเผยความรู้สึกสนใจมานพอย่างชัดเจน และมานพเองก็มีท่าทีตอบรับ ทั้งสองเพียงรอเวลาที่พี่เอกจะย้ายออกไป พี่เอกสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาเศร้าหมอง วิตก และเจ็บปวดใจ เพราะรู้ว่าไม่สามารถหยุดยั้งอะไรได้ นั่นคือผลกรรมที่เขาเองก็ต้องเผชิญ หลังจากพี่เอกย้ายไปต่างจังหวัด ความสัมพันธ์ระหว่างแววกับมานพก็พัฒนาอย่างที่ผมคาดไว้ ทั้งคู่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง และแววยอมรับความจริงกับผมว่า เธอหลงไหลมานพตั้งแต่แรกพบ มันเป็นความสุขที่เธอไม่เคยได้รับมาก่อน แต่ในขณะเดียวกัน ความกลัวว่าพี่เอกจะรู้ก็หลอกหลอนอยู่ทุกวัน เวลาผ่านไปเกือบ2 ปี ความลับของมานพก็เปิดเผย วันหนึ่ง ภรรยาของเขาได้มาปรากฏตัวที่ทำงาน แววถึงกับช็อก เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา มานพบอกว่าเขาโสด และยังให้เธอซื้อบ้านโดยใช้ชื่อของเขาเป็นเจ้าของ เพราะหวังว่าหากหย่ากับพี่เอกเมื่อไหร่ เขาจะมาแต่งงานด้วย แววผิดหวังอย่างรุนแรง แต่ด้วยความรักและความหลงที่ทุ่มเทไป เธอกลับไม่สามารถตัดใจจากเขาได้ ทั้งสองจึงยังคงมีความสัมพันธ์ลับๆกันต่อมา โดยที่พี่เอกก็ยังไม่สามารถจับได้ และภรรยาของมานพก็ไม่เคยล่วงรู้เช่นกัน ผมอยู่ในเหตุการณ์นี้มาโดยตลอด แม้พยายามตักเตือนทั้งคู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่มีผล เหมือนทุกอย่างต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรมที่พวกเขาก่อไว้ พี่เอกผู้เคยแย่งแววมาจากเดชในอดีต แต่ไม่เคยได้ครอบครองหัวใจของเธอเลย วันนี้กลับต้องเผชิญความเจ็บปวดแบบเดียวกันที่เดชเคยรู้สึก แววนภาผู้ไม่มีความซื่อสัตย์ต่อสามี ก็ต้องติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ก้ำกึ่ง ระหว่างการเป็นเมียหลวงของพี่เอก กับการเป็นเมียน้อยของมานพซึ่งจะหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้เลย มานพในฐานะของชายชู้นั้น คงจะหาความสุขได้ยาก เพราะถ้าเขาทำให้แววเกิดความรู้สึกที่ไม่ดี นั่นก็หมายถึงผลกระทบต่อหน้าที่การงานของเขาด้วย เพราะแววมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าเขา และหากวันใดที่เขาพลาดขึ้นมา คงไม่ได้รับการอภัยจากพี่เอกอย่างแน่นอน นี่คือบ่วงกรรมที่เกาะเกี่ยวกันเป็นลูกโซ่ ระหว่างพวกเขาเหล่านั้น หากทุกคนรู้จักยับยั้งชั่งใจ และละอายต่อบาป เรื่องอัปยศทั้งหมดนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น ความทุกข์ต่างๆ ก็ไม่เกิดขึ้นเช่นกัน